ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวรถสวยนะคะ สไตล์รถนะคะ รถครอบครัวนะคะ ค่ะยังไงก็เข้าไปดูด้านในกันก่อนเลยค่ะ ค่ะคันนี้นะคะ เลขไมล์ก็จะอยู่ที่ หมื่นเจ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ ถือว่าเป็นเลขไมล์ที่น้อยมากค่ะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ จะมีฟังก์ชันต่างๆนะคะ หน้าจอนะคะจะเป็นจอสัมผัสค่ะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ส่วนเบาะนะคะจะเป็นสีดำตัดสีขาวนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ ระบบเกียร์นะคะจะเป็นระบบออโต้นะคะ หน้ารถนะคะ ระบบไฟจะเป็นระบบสูงต่ำนะคะ แบบอัตโนมัตินะคะ ส่วนด้านข้างของรถนะคะ กระจกข้างจะปรับและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้านะคะคันนี้ค่ะ ไปดูตรงหลังเลยค่ะ ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ป้องกันการหนีบเราด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเจ้าตัวนี้นะคะ ลิงก์จะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ